เฮ้ยน้องรักผมรู้ว่าคนรอคลิปนี้อยู่ แต่แล้วในที่สุดผมก็ตัดภาคสองเสร็จสักทีเย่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 อ้าวไม่ใช่ไหนหรอน้องรักเออช่างมันเถอะแต่คลิปภาคหนึ่งแม่งแทบไม่มีคนกดไลค์เลยอะน้อง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอไลค์หน่อยนะน้องรัก มันจะไปยากอะไรแค่พวกน้องเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาก็กดไลค์มันยากกว่าน้องรัก ทุกคนรู้ไหมว่าตัดคลิปแนวนี้มันเหนื่อยหายเลยน้องรักถ้าพร้อมแล้วไปฟังภาคสองกันเลย let's go
ซึ่งภาคสองก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกน้องรัก แต่มันมีตอนตอนหนึ่งคือผมโดนต่อย จากหน้าผมเป็นเงี้ย กลายเป็นแบบนี้เลยน้องรัก แล้วผมต่อยแม่งเจ็บเลย
ผมก็สอยแม่งเลยนะน้องรัก มาโคตรชุลมุนเลยมาก ผมก็ใส่มันล่วงเลยนะน้องรักหัวหน้ามันนะแล้วทีนี้ผมก็ไปเดินต่อนะน้องรัก
แต่พอผมเดินไปได้แค่แป๊บเดียว พวกโรงเรียนมันก็บอกว่าเฮ้ยขอกระเป๋าหน่อยดินาย ผมก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร แล้วผมก็เดินหนีพวกมันไป แล้วมันจะมาพีคตอนกลับขึ้นรถ พวกผมก็นั่งรถกลับบ้านตามปกติ แต่ก็เกิดปัญหาใหญ่ ผมเจอคนบ้าครับน้องรัก แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรพวกผมนะ เพราะว่าผมอยู่บนรถนะ นะครับน้องรัก แล้วก็จบ story เป็นที่เรียบร้อยนะน้องรัก เป็นไงกันบ้างครับ ทั้งภาคสองและภาคหนึ่ง แต่ผมว่าภาคสองสนุกกว่า ถ้าใครจะแย้ง ก็เรื่องของมึง